ส่วน Advance ใครมีบ้าง Advance ยกมือยกมือ Advance เนี่ย domestic play แบบสุดยอดอ่ะผมถามนะ สมมุติเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเลย ท่านโทรศัพท์น้อยลงไหมครับ ยิ่งโทรมากขึ้นอีกครับ เครียดฮะปรึกษากัน แล้วหุ้น Advance จะไม่ดีได้ไงอ่ะ ถูกไหม เอาวันนี้เลยเกิดวิกฤตเลย ผมบอกเลยหุ้น Advance เนี่ยมันเป็นโอ้โหมันทนทานต่อวิกฤตนะ ผมบอกเลยว่า ต่อให้วิกฤตท่านก็โทรเหมือนเดิม หรือโทรมากขึ้นด้วยซ้ำไปถูกต้องไหมครับ และสำคัญที่สุดเนี่ย Advance เนี่ยมันเข้าสูตรเลยว่า regulation เปลี่ยน ถูกไหม regulation เปลี่ยนนะ สัมปทานเปลี่ยนเป็น license ไปอ่านการวิเคราะห์ของสมเกียรติตั้งกิจวานิชผมอ่านจบผมซื้อเลยเต็มเหนียว เพราะผมรู้เลยว่า value ของหุ้นตัวนี้อยู่ที่ใคร ชัดเจนเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะเล่นหุ้น หนึ่งกำหนดธีมอย่าขัดกับธีมใหญ่ที่มันจะเป็น นะครับ แล้วเราจะไปได้ หุ้นที่โบรกเกอร์เชียร์ขออภัยโบรกเกอร์เชียร์ผมทีไรตัวนั้น ส่วนใหญ่จะขาดทุน <laughs> ขออภัยนะครับ แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าต้องบอกว่า วิเคราะห์เองพยายามทำการบ้านเอง สอบทานเอง ถ้ามันขัดกับธีมเราเราอย่าไปซื้อ ขัดกับ domestic play อย่าไปซื้อหรืออะไรก็ตาม พวกนี้ต้องดู เพราะว่าอะไรที่เป็น global เนี่ยนะครับ ไม่ว่าเป็น exporter หรืออะไรก็ตาม มันมีผลกระทบเรื่องอะไร ค่าเงินก็กระทบถูกไหมครับ เศรษฐกิจโลกก็กระทบ ดังนั้นเองเนี่ยอย่าลืมเรื่องต้องวางธีมการลงทุนให้ถูกต้องนะครับ อ่ะผมไปต่อเนาะผมนอกเรื่องไปเยอะแล้ว เมื่อกี้เราเห็นหุ้นปูนไปแล้ว ว่ากำไรมหาศาลนะครับ ดูกันอีกที 24 บาทเป็น 468 บาท นะดูดีมาก ทีนี้ผมก็เลยเอาตัวมาให้ดูแล้วกัน หุ้นระยองเพียว รู้จักไหมระยองเพียว โรงกลั่นเนาะผมรู้จักผู้บริหารโรงกลั่นนี้ดี เป็นคนเก่งมาก เป็นคนเก่งมาก แต่ปัญหาของเขาที่หุ้นเขาลงมาจาก 7 บาทกว่าเหลือบาทกว่าเนี่ย มันไม่ใช่เพราะ การบริหาร ผิดพลาด แต่มันเป็นเรื่องจากการ supply ของ raw mat มันไม่มา raw material ที่จะใช้กลั่นเป็นดีเซลเนี่ยมีปัญหาเป็นคดีความอยู่นะฮะไปอ่านกันเองว่าใครทะเลาะกับใคร แต่เขาไม่ได้ raw mat มาในการเข้ามาในโรงงานเขา โรงงานเขาก็ต้องหยุดครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเมื่อกี้เราเห็นปูนแล้วว่ากำไรมหาศาลถ้าเราลงทุน แต่ถ้าลงทุนตัวนี้ก็ขาดทุนไป 79% ครับ ขาดทุนไม่ได้เกิน 100% นะฮะ ขาดทุนมากที่สุดก็100เพราะฉะนั้นมันจึงขาดทุนมา 79 แล้วฮะ อันนี้ก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นในการลงทุนในหุ้นว่าเอามาให้ดูว่าบางทีเดี๋ยวเราฮึกเหิมเนาะ เห็นหุ้นแล้วมันกำไรกันเยอะก็ให้ดูอีกด้านหนึ่งของหุ้นก็แล้วกัน นะครับ หุ้นเป็นเหมือนเป็นเหรียญสองด้านนะกำไรกำไรมากขาดทุนขาดทุนมาก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังอย่างสูง นะครับ อ่ะทีนี้ความเสี่ยงผมพูดไปแล้วล่ะความเสี่ยงก็คือความผันผวนของอัตราผลตอบแทนอันนี้เมื่อกี้เล่าไปพอสมควรแล้วนะครับผลตอบแทนแน่นอนเสี่ยงน้อยผลตอบแทนแกว่งมากก็เสี่ยงมากนะเราเข้าใจกันไปพอสมควรแล้ว ทีนี้ก็ให้ดูทรัพย์สินแต่ละชนิดก็แล้วกันนะครับตั้งแต่ตั๋วเงินฝากตั๋วเงินคลังเสี่ยงน้อยพันธบัตรรัฐบาลนะครับหุ้นกู้นะ property fund กองทุนผสมตราสารหนี้และตราสารทุน กองทุนหุ้นแบบ index fund นะครับกองทุนหุ้นแบบ active ทองคำและก็หุ้นรายตัวจะเห็นว่าหุ้นรายตัวเนี่ยพวกเราชอบลงเนาะ มีความเสี่ยงสูงที่สุดเลยครับ นะครับมีความเสี่ยงสูงที่สุดแต่ก็มีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนสูงเหมือนกันถูกต้องไหมครับส่วนตราสารหนี้เนี่ยมันจะอยู่ในโซนที่ได้ผลตอบแทนน้อยหน่อยแต่ความเสี่ยงน้อยหน่อยอันนี้ก็เก็บไว้ดูว่าเราจะลงอะไรเราจะได้รู้ว่าเรากำลังอยู่กับความเสี่ยงระดับไหนนะครับระดับไหน นะครับทีนี้ความเสี่ยง ก็คือความผันผวนของผลตอบแทนนะครับคือความไม่แน่นอนของผลตอบแทนเราจะแก้ไขมันยังไงดี เราแก้ไขได้นะเราจะแก้ไขยังไงดี ก็คือ ลองกระจายการลงทุนในหุ้นมากกว่า1ตัวสมมติลง1ตัวแล้วมันเสี่ยงแล้วไปโดนหุ้นระยองเพียวเข้าไปจุกไปพอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องกระจายความเสี่ยงไปให้มากกว่า1ตัวนี่สมมติตัวอย่างเนาะสมมติ หุ้นบริษัทขายแอร์ กับขายเสื้อหนาว นะมันควรจะมีรายได้ที่ตรงข้ามกันนะไปดูนะ ปีที่ร้อนแอร์ขายได้ดีเลยนะครับปีที่ร้อนปีที่หนาวแอร์ขายไม่ค่อยได้ถูกต้องไหมฮะประมาณนี้นะ ส่วนบริษัทเสื้อหนาวก็ตรงกันข้ามกัน ปีที่หนาวก็ขายได้เยอะนะครับปีที่ร้อนก็ขายได้น้อยแน่นอนถ้าลง2ตัวเท่าๆกันผลตอบแทนควรเป็นอย่างนี้ นิ่งขึ้นไหมครับ ความผันผวนน้อยลงไหมครับ จะเห็นได้ว่าการลงทุนหุ้นตัวเดียวเนี่ยมันวูบวาบอย่างนี้แหละแต่พอลง2ตัวนี้ผลตอบแทนนิ่งขึ้นมากนิ่งขึ้นมากนี่คือหลักการหรือหลักทฤษฎีว่าทำไมต้องลงกระจายความเสี่ยงออกไป นะครับเพื่อให้ผลตอบแทนของเรามันไม่ผันผวนไปตามฤดูกาลที่มันเป็นนั่นแหละนะครับภาพนี้ก็เป็นตัวอย่างเป็นแค่ตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าการกระจายการลงทุนเนี่ยมันช่วยเราจริงๆแต่อย่างไรก็ดีนะครับ ผู้ลงทุนมักเข้าใจว่าลงทุนหุ้นตัวเดียวก็ไปกระจายลงหลายๆตัวแต่เรื่องนี้เป็นความเข้าใจที่ ผิดนะครับ ผิดยังไงไปดูต่อภาพนี้อาจจะเกิดครับเมื่อลงหลายๆตัวนะครับภาพนี้มันจะเป็นครับ ภาพนี้อาม่าในฮ่องกงฮะหลังจากกินเหลากินหรูมาทุกวันแล้ววันนี้ก็ต้องกินในห้องค้า <laughs> ต้องกินในห้องค้าเพราะกระจายไปหลายตัวมากและโดนทุกตัวนะครับภาพนี้มันก็จะเกินเพราะฉะนั้นการกระจายลงทุนในหุ้นหลายตัวก็ยังไม่ใช่คำตอบของการกระจายความเสี่ยงที่ดีที่สุดนะฮะซึ่งวันนี้ตลาดไทยเขาเป็นเนาะตลาดไทยเป็นไหมครับพี่สมจินวันนี้ตลาดไทยเขาเป็นนะฮะแดงๆแบบนี้นะฮะพี่สมจินนี่ก็เซียนนะฮะเดี๋ยวท่านจะขึ้นมาพูดเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นความเข้าใจที่ถูกต้องก็คือต้องกระจายไปในหลายๆทรัพย์สินนะครับไม่ว่าตราสารหนี้อสังหาริมทรัพย์ทองคำก็กระจายไปต้องกระจายไป นะครับผมชอบพูดคำนี้จังไอ้หุ้นชอบข่าวดี ตราสารหนี้ชอบข่าวร้ายมันตรงกันข้ามเลยนะฮะเมื่อไหร่ข่าวร้ายมาปุ๊บแหมตลาดตราสารหนี้จะดีเชียวนะครับเพราะเดี๋ยวต้องมีการลดดอกเบี้ยแล้วหุ้นกู้หรือพันธบัตรที่เราถืออยู่ก็จะกำไร ดังนั้นเนี่ย ตราสารแต่ละชนิดจะมีอาการแตกต่างกันในแต่ละช่วงเศรษฐกิจดังนั้นเราจึงต้องกระจายลงในหลายๆทรัพย์สิน นะครับกูรูท่านหนึ่งพูดไว้ว่าแก่นแท้ของการบริหารการลงทุน คือการบริหารความเสี่ยงไม่ใช่การบริหารผลตอบแทน ผมเคยเห็นคนที่พยายามบริหารผลตอบแทนแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับความเสี่ยงสูงลิบแล้วก็เจ๊ง ความเสี่ยงสูงลิบแล้วก็เจ๊งเพราะฉะนั้นถ้าเราบริหารผลความเสี่ยงให้ดีที่สุดนะครับผลตอบแทนมันจะออกมาเอง นะครับบริหารความเสี่ยงให้ตรงกับที่เราต้องการเนี่ยผลตอบแทนจะออกมาเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนไม่ใช่การบริหารผลตอบแทนแต่เป็นการบริหารความเสี่ยง นะครับ ทีนี้อีกอันหนึ่งสำคัญมาก สำคัญมากนะครับผมชวนไปทำอาหารดีกว่า นะ ต้มยำกุ้ง มีใครทำอาหารไม่เป็นบ้างครับยกมือ ไม่เป็นนะครับ ไม่ทำเป็นหมดเลย ไม่เป็นมีใครไหมครับทำไม่เป็นยกทำไม่เป็นนะฮะมีใครทำเป็นแล้วทำอร่อยครับ ยกมือครับ พี่สองคนนะฮะผมจะให้เครื่องปรุงพี่สองคนเหมือนกันเป๊ะ นะเหมือนกุ้งเหมือนกันหมูเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันกะปิน้ำปลาเหมือนกันหมด ให้สองคนทำคิดว่าอร่อยเท่ากันไหมครับ ไม่เท่ากัน พี่ที่ทำเป็นควรจะอร่อยกว่าถูกต้องไหมฮะควรจะอร่อยกว่า ผมกำลังบอกว่าอย่างนี้ ส่วนประกอบอาจจะเหมือนกันแต่น้ำหนักมือที่ไม่เท่ากันนี่แหละคือประเด็นสำคัญ ดังนั้นสัดส่วนที่เราใส่ลงไป ไม่ว่าอะไรก็ตามเป็นหัวใจสำคัญในการปรุงอาหาร ดังนั้นหัวใจของ portfolio ก็คือสัดส่วนนะ ท่านอาจจะลงหุ้นตัวเดียวกันเหมือนกันทั้งสองพอร์ตนะแต่น้ำหนักไม่เท่ากันผลตอบแทนก็ไม่เท่ากันครับ ถูกไหมครับเพราะ10ตัวอาจจะมีหุ้นที่ผิดไป3ตัวคนที่ลงทุนไม่เป็นอาจจะไปหนัก3ตัวนั้นแล้วพอร์ตนั้นเจ๊งคนที่ลงเก่งกว่า3ตัวนั้นอาจจะเจ๊งนิดเดียวแต่ได้กำไรจาก7ตัวถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบอกก็คือว่าต่อให้ องค์ประกอบมันเหมือนกันแต่น้ำหนักมันไม่เท่ากันมีผลมากต่อการลงทุนของเราเพราะฉะนั้นสัดส่วนการลงทุนสำคัญมากเมื่อกี้บอกพูดถึงกระจายความเสี่ยงแล้วเนาะกระจายแล้วน้ำหนักมันก็สำคัญ ดังนั้นกระจายไปถ้าเราไม่สนใจน้ำหนักการลงทุนนั้นจะเป็นการลงทุนที่เรียกว่ากระจัดกระจาย กระจัดกระจายนะครับเพราะฉะนั้นจำรูปนี้ไว้ดีๆรูปต่อมา รูปนี้อาจารย์สมจินท่านก็สอนไว้เยอะเผลอๆสอนดีกว่าผมด้วยผมให้ดูนิดนึง นะครับ นี่ครับ ที่ ดร.สมจินท่านก็ว่าไว้เรื่องนี้ซึ่งสำคัญมากนะครับ บอกการลงทุนเหมือนฟุตบอลเลยสำหรับท่านที่เราชอบเล่นฟุตบอลมันเหมือนกันมีกองหน้ากองกลางกองหลังผู้รักษาประตูเหมือนกันเป๊ะเหมือนกันยังไงไปดูภาพนี้เลย ไปดูภาพนี้เลย นี่ครับหุ้นคือกองหน้าบุกทำประตูเอาคะแนน นะ ส่วนกองกลางคือตราสารหนี้ระยะกลางและระยะยาวให้ผลตอบแทนปานกลางอาจจะได้กำไรบ้างนะครับกองหลังตราสารหนี้ระยะสั้นผู้รักษาประตูคือเงินสด คือเงินสดดูภาพนี้นะอ่ะทีนี้ไปดูชีวิตจริง เราเอาแบบนี้ได้ไหมบุกอย่างเดียว มีทีมไหน ในพรีเมียร์ลีกที่ชนะด้วยการตั้งเกมแบบบุกอย่างเดียวไหมผู้รักษาประตูก็ไม่มีไม่ต้องมีบุกมัน11ตัวเลยมีไหม ไม่มีใครกล้าทำแบบนั้นหรอกเพราะมันจะไม่มีทางได้แชมป์ถูกไหมครับแต่เชื่อไหมมีคนลงหุ้นหมดตัวเลย เชื่อไหมครับมีจริงๆนะ แล้วเวลาหุ้นมันลงท่านจะทำยังไง นะครับอีกประเภทหนึ่งที่ผมเจอเยอะ ประเภทนี้ครับอุดประตูมันหมด11ตัวเลยครับเงินอยู่ในแบงก์หมดเลยครับไม่เอาไปลงทุนอะไรสักอย่างเลยอยู่ในแบงก์หมดเลยถามว่าทีมนี้จะได้ถ้วยไหมครับ ได้ไหมฮะ ได้ถ้วยน้ำพริกเล็กๆกลับบ้าน ไม่มีทางสองทีมนี้ไม่มีทางที่จะชนะเลิศได้เลยยากมากนอกจากฟลุก ยากมากยากมากในชีวิตจริงเนี่ยผมคิดว่าพรีเมียร์ลีกไม่มีใครทำ ทีมแบบนี้แน่นอนแต่เขาจะทำแบบนี้ครับ ถ้าชอบเกมบุกก็ใส่ตัวบุกไปมากหน่อยแต่ยังไงต้องมีผู้รักษาประตูมีกองหลัง นะอีกอันนึงเกมสมดุลลงเท่าๆกันสุดท้าย อย่าเป็นห่วงเรื่องความเสี่ยงมากหน่อยก็มีกองหลังเยอะหน่อย นี่คือชีวิตจริงที่ควรจะเป็นดังนั้นเนี่ยนะครับอย่าบุกอย่างเดียวหรืออุดประตูอย่างเดียวเพราะท่านไม่มีทางที่จะได้แชมป์ ดังนั้นน่ะควรจะดูนะครับใครชอบเกมบุกบุกได้ใครชอบเกมรับก็เลือกเอาแบบเกมรับนี่คือชีวิตจริงที่ควรจะเป็น นะครับอย่างนี้มีโอกาสได้แชมป์แน่นอนมีโอกาสได้แชมป์แน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นผมสรุปอีกทีนะหัวใจของการจัดการความเสี่ยงคือลงทุนในทรัพย์สินหลายประเภทเพื่อกระจายความเสี่ยง นะหลายประเภทเพื่อกระจายความเสี่ยง ยังไม่จบนะสัดส่วนการลงทุน นะต้องวางสัดส่วนการลงทุนให้เหมาะสมกับเป้าหมายของเราเมื่อกี้ผมพูดแล้วเรื่องการปรุงอาหารผมพูดแล้วเรื่องทีมฟุตบอลสัดส่วนสำคัญมากสองเรื่องนี้สำคัญมากเวลาพูดกระจายความเสี่ยงถ้าเราไม่รู้สองตัวมันจะกระจัดกระจายไปหมดเลยครับ ใครลงทุนหุ้นเกิน10ตัวบ้างในห้องนี้ ยกมือครับ สุดยอดนะพี่สุดยอดครับ สุดยอดนะครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกไว้ว่า5ตัวก็พอแล้ว <laughs> คืออย่างนี้กูรูหลายท่านบอกว่า มีหุ้น1ตัวก็เหมือนมีลูก1คน ขอให้ท่านมีลูกเท่าที่ท่านจะดูแลไหว เดี๋ยวนี้สมัยนี้มีลูก2คนก็เหนื่อยแล้วครับ <laughs> นะครับผมได้เป็นคนลงทุนหุ้นประมาณสัก10ตัวบวกลบถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมาก10ตัวเหนื่อยแล้วนะ10ตัวเหนื่อยแล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับรายย่อยส่วนใหญ่ แนะนำไปประมาณสักผมว่า5ตัว กำลังดีเกินกว่า5ต้องทำการบ้านเยอะๆนะครับทำการบ้านเยอะๆคือไม่ใช่ถ้าลงไม่ได้นะ20ตัวก็ลงได้แต่ถามว่ามีเวลาดูแลจริงหรือเปล่า เหนื่อยนะครับลงทุนจริงๆเหนื่อยมากสมมติจะเอาชนะให้ได้จริงๆเหนื่อยจริงๆต้องบอกคำนี้ว่าเหนื่อยจริงๆอ่านเยอะด้วยแล้วสมมติ20ตัวคนละ industry หมดนะโอ้โหสุดยอดของความเหนื่อยเลยเพราะมันต้องอ่านเยอะจริงๆก็แนะนำอย่างนี้แล้วกันว่า หุ้นเหมือนลูกเรา10คนดูแลไหวก็โอเคนะครับถ้าไม่ไหวก็ลดลงมาหน่อยนะครับเพราะว่ามันคือเงินของเรามันคือสิ่งที่จะต้องงอกเงยนะถ้าดูแลไม่ครบถ้วนก็อาจจะขาดทุนได้ ต่อมานะครับมันมีอีก2คำสำคัญมากเลยคือการปรับสมดุลการลงทุนเรียก rebalancing อันนี้เป็นขั้นสูงขึ้นใหม่แล้วนะ เพราะอะไรสัดส่วนที่เราลงไว้ในวันแรกพอวันต่อมาสัดส่วนมันจะเปลี่ยนทันทีถูกไหมครับหุ้นมันมีขึ้นมีลงเนี่ยสัดส่วนมันจะย้วยออกจากสิ่งที่เรากำหนดถูกไหม ซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่อง การลงทุนขั้นสูงขึ้นมาอีกนะครับแต่ผมแตะไว้ก่อนสำหรับในนี้ห้องนี้อาจจะมีเซียนแตะไว้ก่อนว่าเรื่องนี้ rebalancing สำคัญมากผมได้คุยกับ fund manager ในหลายประเทศเนี่ยมันมีวิธีการแตกต่างกันพอสมควรเช่นขึ้นไปถึงจุดหนึ่งแล้วต้องกลับมาที่จุด rebalancing อาจจะ half เขาเรียกว่าครึ่งทางไม่ได้กลับมาสุดที่เดิมเรียกครึ่งทางเขามีหลักการเยอะแยะไปหมดเลยให้ศึกษาแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าลงทุนวันแรกด้วยสัดส่วนหนึ่งวันที่2วันที่3วันที่4มันจะเพี้ยนไปหมดตรงนี้ก็ต้องทำนะครับแล้วสุดท้ายต้องติดตามอย่างสม่ำเสมอ เราควรเสี่ยงเท่าไหร่ลงทุนอย่างไรจะเหมาะสมกับตนเอง จะจบแล้วมีคำถาม5ข้อสุด